เชิญค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการขอวิทยฐานะชำนาญการสายงานการสอนสาขาคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนที่จะนำเสนอข้อมูลขออนุญาตนั่งในการนำเสนอนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนางฐิริญญา พรหมศร ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประวัติการศึกษานะคะ ปริญญาโทครุศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทนาฏศิลป์นะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะมารับราชการนะคะ ขอเล่าประวัติส่วนในการทำงานก่อน อ่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้เป็นคุณครูผู้สอนโรงเรียนเอกชน ก็คือโรงเรียนรัตนศึกษานะคะ เป็นเวลา เก้า ปีกว่า แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ตัดสินใจลาออกนะคะ ก็ไปสอบบรรจุครั้งแรกก็สอบไม่ได้นะคะ อ่า หลังจากนั้นเพื่อนก็แนะนำให้ไปเป็นคุณครูอัตราจ้างโรงเรียนวัด อ่า โรงเรียนวัดเขากลาย ซึ่งเป็นเวลาระยะ อ่า หนึ่งปีกว่านะคะ จากนั้นก็ถูกผลักดันนะคะ ถูกผลักดันอีกครั้ง แล้วก็ให้กำลังใจให้โอกาสนะคะ โดยท่านผู้อำนวยการแล้วก็พี่ๆที่อยู่ อ่า โรงเรียนวัดเขากลายนะคะ รวมถึงพี่พัฒน์ณวันนี้ด้วยนะคะ อ่า ณตอนนั้นเมื่อถูกได้โอกาสเราก็เลย คิดว่าการพัฒนาตนเองเนี่ย ถ้าเราใช้ความเพียรพยายามในการทำ อ่า ในการทำสิ่งใดก็ตามเนี่ย ผลมันก็น่าจะสำเร็จนะคะ ในณตอนนั้นก็ใช้เวลาในการอ่านหนังสืออยู่ หก เดือน เริ่มต้นใหม่ในการที่จะ อ่า เข้าสู่อาชีพราชการนะคะ ใช้เวลาอ่านหนังสือ หก เดือนตั้งแต่ตีสามกลางคืนจนกระทั่งถึง หกโมงเช้า เป็นระยะเวลาติดต่อกันจนกระทั่งว่า อ่า ได้สอบนะคะ ได้สอบ แล้วก็สมัครไว้สองที่นะ ตอนนั้นก็คือสมัครไว้ที่ อ่า นครศรีธรรมราช แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะ ณ วันนั้นตัดสินใจไปสอบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะคิดว่าบางครั้งการทำงานไกลบ้านก็อาจจะสั่งสมประสบการณ์อีกด้านหนึ่งให้เรานะคะ ก็เลยสอบได้ลำดับที่ เก้า บรรจุรอบแรกเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็บรรจุที่โรงเรียนบ้านควนสินชัย อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี อ่า คศหนึ่งนะคะ เป็นคุณครูคศหนึ่ง เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คือได้ย้ายกลับบ้านนะคะ อ่า โจทย์ข้อเดียวที่ท่านผู้อำนวยการ ให้ในวันนั้นนะคะ ท่านบอกว่า พี่อยากได้คนมาช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของ เอ็น ที และก็ โอ เน็ต นะคะ ซึ่งวันนั้นก็ รับโจทย์ของผอ.เสร็จแล้วนะคะ ตัวเองก็มีเป้าหมายในการทำงานก็คือไม่ว่าจะลงโรงเรียนใดก็ตามขอให้เป็นอำเภอทุ่งสงนะคะหลังจากนั้นก็ <coughs> ปฏิบัติ หน้าที่เป็นคุณครูโรงเรียนวัดทุ่งควายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ภาระงานสอนของโรงเรียนบ้านควนสินชัย อันนี้ขอเกริ่นนำในบริบทของโรงเรียนนะคะ ซึ่ง <coughs> ค่อนข้างที่จะเป็นโรงเรียนไกลจากเขตพื้นที่ สิ่งแวดล้อมก็ค่อนข้างสิ่งแวดล้อมดีนะคะ ชุมชนชาวบ้านอะไรเนี่ยก็จะให้ความร่วมมือทำงานกันเป็นทีม แต่ว่า <coughs> ปัญหาของเราไม่ได้อยู่ในชุมชน ปัญหาของเราก็คือขาดแคลนบุคลากรนะคะ เราไม่เคยได้เห็นการประเมินผลงานเกี่ยวกับวิทยาฐานะ เราไม่เคยได้ส่งคุณครูอ่ะเราไม่เคยได้ส่งคุณครูเกษียณ แต่ว่าเราทำหน้าที่เดียวเลยก็คือรับคุณครูไปบรรจุอย่างเดียวเลยนะคะ ฉะนั้นประสบการณ์ทางด้านงานราชการของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานฝ่าย ต่างๆนะคะ รวมถึงพนักงานที่ เขตรับผิดชอบจากเขตพื้นที่เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความสามารถส่วนตัวบวกด้วย เราก็ต้องสอบถามรุ่นพี่ที่ที่มีประสบการณ์มากกว่าเราแต่ไม่เยอะเพียงพอที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันมันจะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ ภาระงานสอนของโรงเรียนเราเนี่ยเราจะใช้วิธีการประจำชั้นนะคะ ประจำชั้นภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยจำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมง เพราะว่าคุณครูย้ายไปแล้วอัตราตำแหน่งยังไม่คืนกลับมานะคะ พอภาคเรียนที่สองก็ยังขาดแคลนอยู่จากเดิมภาคเรียนที่หนึ่งนี้เป็น ยี่สิบหก ชั่วโมง ภาคเรียนที่สองก็เป็นจำนวน ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ยังคง ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ ก็รับผิดชอบ จำนวนภาระงานในการสอนก็ ยี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ คราวนี้หลังจากนั้นย้ายกลับมาลงกลับมาภูมิลำเนาของตัวเอง ก็ได้รับภาระงานสอนในภาคเรียนที่สองของ โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนาศึกษานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมง ภาระงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นคุณครูที่ปรึกษา เนื่องจากเราประจำชั้นเราก็เลย ไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนบทบาทเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเนี่ย <coughs> ในการทำงานของเราเนี่ยเราก็เลยใช้วิธีการต่อยอดนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราก็เป็นคุณครูประจำชั้น ปีที่ประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งก็ยังคงอยู่ที่เดิม ภาคเรียนที่สองก็ได้ย้ายมาโรงเรียนวัดทุ่งควายนะคะ ส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบก็จะเป็นกิจกรรมชุมนุมลูกเสือแนะแนวนะคะ ส่วนโครงการที่ <coughs> ได้รับโจทย์จากผอ.และก็โรงเรียนเก่าก็เช่นกันนะคะ ก็คือโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแล้วก็ เอ็น ที และก็ โอ เน็ต นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาในตอนเที่ยงกับเวลาหลังเลิกเรียนนะคะ เพื่อที่จะ เติมเต็มบางตัวชี้วัดที่เราสอนไปแล้วนักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวชี้วัดนั้นได้นะคะ เราก็เลยใช้เวลาของตอนเที่ยงแล้วก็หลังเลิกเรียนในวันที่เราไม่มีภารกิจอื่นนะคะ งานสนับสนุนการสอนนะคะ ก็จะเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ส่วนปีนี้ก็ขอท่านผอนะคะ ประจำชั้น นักเรียนป หก แล้วก็ปฏิบัติคุณครูเวรจากโรงเรียนเก่าเนี่ย ก็จะเป็นเวรวันอังคาร โรงเรียนบ้านควนสินชัยเนี่ย ในวันอังคารเราก็จะยืนเวรตอนเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เลิกเรียน สี่โมงครึ่ง ในวันที่เป็นเวรประจำวันก็เป็นเวรโครงการอาหารกลางวันไปด้วยกันนะคะ ไม่มีเวรสากล ไม่มีเวรสากลนะคะ แต่ว่า <coughs> พอมาอยู่โรงเรียนวัดทุ่งควาย ความแตกต่างก็คือ หนึ่ง เป็นคุณครูเวรประจำวันในวันพุธ แล้วก็เป็นคุณครูเวรโครงการอาหารกลางวันในวันพฤหัส แล้วก็เป็นเวรสากลในวันศุกร์นะคะ ส่วนงานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาก็ณปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการค่ะ แต่ถ้าเมื่อก่อนอยู่โรงเรียน บ้านควนสินชัย ก็จะทำทำหน้าที่ตำแหน่งก็คือ รักษาราชการแทน ทำตำแหน่งหน้าที่ ฝ่ายบุคคล แล้วก็ทำหลายๆตำแหน่งก็ตามบริบทที่แจ้งนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นค่อนข้างโรงเรียนขาดแคลน ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องรับหลายบทบาทหลายหน้าที่นะคะ ผลงานผลการปฏิบัติงานด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านการมีวินัย การอยู่เวรรักษาความปลอดภัย แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่คุณครูเวรประจำวัน รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามคำนบตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ก็ในวันสำคัญต่างๆนะคะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรม แล้วก็ในตอนเย็นนะคะ ก็จะทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็จะรับแล้วก็ส่งนักเรียนกลับบ้านนะคะ ข้ามถนนบริเวณหน้าโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆเกิดความปลอดภัยนะคะ ส่วน <coughs> การปฏิบัติเวรในช่วงที่ รักษาการของของเวรประจำวันนะคะ ก็ได้ปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถนะคะ ต่อไปในส่วนของการร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมประเพณีอันดีงาม เนื่องจากเราเนี่ยเป็นชาวพุทธนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนวันสำคัญเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปวัดนะคะ หรือว่าเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เราได้ร่วมทำบุญเนี่ยก็จะปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันครูวันขึ้นปีใหม่วันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนานะคะส่วนของการอบรมสั่งสอนนักเรียนให้มีวินัยในตนเองและเคารพกฎหมายโดยการปฏิบัติตามกฎระเบียบสอดแทรกการสอนมารยาทแก่นักเรียนเสมอ พูดจาสุภาพ เคารพนับถือผู้อาวุโสและให้เกียรติต่อเพื่อนร่วมงานเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นการอบรมเด็กๆหน้าแถวนะคะ เพื่อที่จะให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นส่วนของยาเสพติดหรือว่า โรคติดต่อต่างๆ หรือว่าส่วนประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนก็ได้นะคะ เพราะว่านอกเหนือจากงานที่ตัวเองรับผิดชอบณตอนที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีงานอนามัยโรงเรียนนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปรับบทบาทตรงนั้นจนกระทั่งได้ ได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็ได้ทำงานเกี่ยวกับโครงการรยน้อยนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ ตรงนี้เรานอกจากเราจะนำมาปรับใช้กับผู้เรียน เราก็ยังมาปรับใช้กับในชีวิตส่วนตัวของเราได้ด้วยนะคะ ส่วนการเข้าร่วมประชุมครูตามที่ผู้บริหารโรงเรียนกำหนดด้านการเรียนและก็ด้านการสอนต่างๆ ในกรณีที่เป็นการอบรมนะคะ ก็จะดูว่าตัวไหนที่เราสามารถไปอบรมได้ แล้วก็เกิดความรู้นำมาพัฒนาต่อยอดได้ก็จะสมัครนะคะ เพราะว่าเราได้ความรู้ในการอบรม เราก็มาต่อยอดให้กับผู้เรียนได้นะคะ ต่อไปในส่วนของการตระหนักและก็ปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครูอย่างเต็มความสามารถทางด้านงานการสอนและก็งานอื่นๆนะคะ ภาพแรกนี่ก็จะเป็นส่วนของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาพที่สองก็คือการสอบการอ่านการเขียน แล้วก็ภาพที่สามเนี่ยก็คือรับหน้าที่ปฏิบัติเป็นคุณครูเวรนะคะ แล้วในการรับประทานอาหารของเด็กๆ คุณครูก็ต้องส่งเสริมเด็กๆในส่วนของสุขภาพอนามัยด้วยนะคะ ดูแลเกี่ยวกับภาวะทุพโภชนาการของเด็กๆนะคะ ในส่วนของอาหาร ในส่วนของการดื่มนม แล้วก็ในส่วนของการ ตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่า เกี่ยวกับน้ำหนักส่วนสูงที่เป็นไปตามเกณฑ์นะคะ ต่อไปในส่วนของความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ การปฏิบัติตนแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ผ่อนคลายกับเพื่อนๆบ้าง รับประทานอาหารร่วมกันในตอนเที่ยง แล้วก็อย่างเช่นภาพที่สองเนี่ยก็จะเป็นการจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษานะคะ เราก็พยายามที่จะบูรณาการให้เด็กๆได้ ใช้ความสำคัญของหลักพระพุทธศาสนา เพราะว่าเราก็ใช้หลัก ยืดหยุ่นบูรณาการให้เด็กๆ นอกจาก เราจะเข้มแข็งทางด้านการเรียนแล้ว แต่ในส่วนของ ชาวพุทธนะคะ เราก็ต้องรู้บทบาทของเด็กๆว่าโตขึ้นเด็กๆจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรในการใช้ชีวิตในสังคมด้วยนะคะ ส่วนภาพที่สามก็จะเป็นการ เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะ เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันจะส่งผลต่อเด็กๆในหลายๆด้านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาพของกิจกรรมวันครูนะคะ ส่วนของการตรงเวลาอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการการเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้นะคะดิฉันก็ได้มาปฏิบัติงานตรงตามเวลาเข้าห้องเรียนสอนนักเรียนตามเวลาสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะจนสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสอนการทุ่มเทเวลานอกเหนือจากเวลาที่เรา มีในคาบเรียนคาบสอนนะคะ ตอนเที่ยงตอนทุกตอนเที่ยงเด็กก็จะวนเวียนมาตามไปให้คุณครูเนี่ยสอนนะคะ คุณครูก็จะบอกว่าคุณครูก็จะให้โอกาสพี่ป หก น้องป สาม แล้วก็ป ห้า กับป สี่ ลดหลั่นกันไปนะคะ แล้วก็ภาพที่สองเนี่ยจะเป็นใช้แหล่งจะใช้แหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียนนะคะ เนื่องจาก คุณครูมองว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการใช้ ไอ ที ก็ส่งผลดีต่อด้านการเรียน ฉะนั้นเด็กๆบางครั้งการเรียนในชั้นเรียนอาจจะไม่เพียงพอนะคะ เราก็เลยใช้แหล่งการเรียนรู้ในโรงเรียน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษานะคะ ซึ่งเราได้รับงบประมาณมาจากเขตพื้นที่เด็กๆก็ได้เข้าไปเรียนนะคะ ใช้อย่างคุ้มค่า ที่นี่เราจะไม่หวงสื่อเพื่อที่จะให้เด็กๆเขาได้ปฏิบัติจริง เห็นภาพจริงนะคะ นี่ก็เป็นภาพที่ในช่วงเวลาตอนเที่ยงๆนะคะ หรือว่าตอนเย็นเป็นการสอน ตอนนี้จะใช้ซ่อมก่อนนะคะ เพราะว่าเสริมเนี่ยคือคือยังไม่ถึงเวลาที่จะเสริมขอซ่อมให้มีพื้นฐานใกล้เคียงกัน เพื่อที่เราจะนำไปต่อยอดเป็นการเสริมนะคะ